สวัสดีครับ ปาล์มครับ
สวัสดีค่ะ นิวค่ะ
พบกับเราสองคนในสาระดีๆ by Health Design
By Health Design วันนี้พวกเราสองคนนะคะจะมาคุยกันเรื่อง Lower Crossed Syndrome นะคะ โดย Lower Crossed Syndrome นะคะจะเป็นหนึ่งในอาการของคนที่เป็น Office Syndrome ค่ะ จะเกิดจากการที่กล้ามเนื้อทำงานไม่สมดุลกันบริเวณหลังส่วนล่างสะโพกแล้วก็เชิงกรานค่ะ จนอาจทำให้เกิดการปวดหลัง หรือว่าปวดสะโพกหรือจะมีลักษณะท่าทางของหลังที่แอ่นมากเกินไปค่ะ โดยอาการนี้นะคะมักจะพบในคนที่นั่งทำงานที่มากเกินไปค่ะ คนที่ยกของหนักหรือการยกของที่ผิดท่า หรือคนที่มีอาการอ้วนลงพุงค่ะ
Lower Crossed Syndrome เนี่ยเกิดจากกล้ามเนื้ออ่อนแรงของกล้ามเนื้อหน้าท้องนะครับ ได้แก่ Deep Abdominal นะครับ Muscle และกล้ามเนื้อสะโพกได้แก่ Gluteus Muscle นะครับ และกล้ามเนื้อที่มีการหดสั้นหรือมีการใช้งานมากเกินไปเนี่ยก็ได้แก่กล้ามเนื้อหลังส่วนล่าง lower back muscle นะครับ และกล้ามเนื้อทางด้านต้นขาก็ได้แก่ quadriceps iliopsoas นะครับ ลักษณะที่พบได้บ่อยนะครับ ก็จะมีอุ้งเชิงกรานไปทางด้านหน้า และหลังแอ่นนะครับ
หากใครนะคะที่มีอาการปวดนะคะ หรือลักษณะร่างกายที่ผิดปกติ สามารถเข้าปรึกษาได้ที่สหคลินิก Health Design ค่ะ
แล้วกลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ในสาระดีๆ by Health Design สำหรับวันนี้
By Health Design สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ